อันนี้ SK 042 เปลี่ยนปั๊มใหม่ไปแล้ว อันนี้จากที่ไหนครับอันนี้ อยุธยา ปั๊มเมนมันมีลูกหนึ่งใช่ไหม แล้วมีปั๊มเฟืองอยู่ลูกหนึ่ง แล้วก็มันมีปั๊มข้างเสื้ออยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม ปั๊มข้างเครื่อง แต่ว่าลองเปิดหลังเบาะดูสิ มันมีจะปั๊มสายไฮดรอลิกเข้าไปเลย ปั๊มตัวนี้ไหมข้างเสื้อ ข้างเสื้อนะ ด้านในหลังเบาะใช่ไหม พี่อย่างนี้ พี่สตาร์ทดูเปิดฝาถังน้ำมันดูอากาศเข้าระบบไหม มันดังแกรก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 อย่างนี้ใช่ไหมเปิดฝาถัง มันจะดังแกรกแกรกแกรกอย่างนี้ใช่ไหม ดังแกรกแกรกแกรกอย่างเงี้ย สมมุติว่าสตาร์ทตอนแรกยังนิ่มยังนิ่งอยู่ พอใช้ไปสักพักหนึ่งค่อยดังแกรกอย่างนี้ไหม อ่า อืม ฮะเขาเติมอะไรนะ เติมลงไปในถังขยะหมายความว่าไง อ๋อ เจาะวัด อือฮึ แสดงว่าดูดน้ำมันไม่ทันหรือท่อดูดตันหรือท่อดูดรั่ว ท่อดูดรั่วมันไม่ให้เราเห็นหรอกนะว่ามันเอ้ยมีน้ำมันหยดมันอาจจะไม่หยดแต่ว่ามันดูดลมเข้าไปได้ มันจะแกลกแกลกหรือไม่น้ำมันไหลไม่ทันมันก็จะ น้ำมันไม่เข้าแต่ส่วนใหญ่เปิดฝาถังไฮดรอลิกดูก่อน มันมีฟองไหมถ้าเกิดฟองมันขึ้นมาเยอะๆแสดงว่าอากาศเข้าในระบบได้มันก็จากสายดูดต่างๆหรือจากตัวปั๊มเอง เพราะปั๊มข้างเสื้อเรายังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม เนี่ย อากาศ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเสียงมันดังที่แพเหมือนที่กับที่เหมือนที่ปั๊มใช่ไหม มันลั่นแกลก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 งี้ใช่ไหม เปิดฝาถังไฮดรอลิกดูก่อนมีอากาศไหม ครับลองเปิดฝาถังไฮดรอลิกดูก่อน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาการนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเสียงแกรกๆจากปั๊มไม่เกี่ยว ซีลหัวใจอะไรก็ไม่เกี่ยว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  ไม่ใช่เข้าถังได้อากาศมันเข้าปั๊มได้ เข้าถังไม่เป็นไรแต่ว่าคือน้ำมันกลับถังที่ดูว่าฟองอากาศไหมเหมือนว่าเวลาปั๊มมันดูดเข้าไปทำงานใช่ไหมมันไปวนในระบบใช่ไหมแล้วมันออกมาถ้าเกิดมันมีลมอ่ะมันจะไปขึ้นเป็นฟองเพราะมันกลับถังมาอยู่แล้วฟองอ่ะเวลากลับถังใช่ไหมกลับถังเสร็จมันก็มีฟองอยู่ในมันก็ดูดฟองกลับเข้าไปเนี่ย มันวนอยู่ในนี้แหละอากาศก็วนอยู่ในระบบ แต่พี่สังเกตดูถ้าเกิดพี่จอดไว้สักพักหนึ่งอะให้ฟองอากาศมันหายหมดแล้วพี่สตาร์ทเครื่องอะ มันจะไม่ดังหรอกจนมีฟองอากาศพี่เปิดฝาถังแล้วพี่จะเห็น ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหม แล้วเดี๋ยวโทรบอกกัน ได้ ครับครับได้ครับ อันนี้โอ้พอดีผมใส่หูฟังเลยไม่ได้ยินเสียงกันเขาโทรมาปรึกษาเรื่อง SK042 มันมีอาการเสียงแคลกๆนะครับเสียงแกรกแกรกอยู่ในปั๊มเปลี่ยนปั๊มไปใหม่แล้วก็ยังดังนะครับก็เลยถามว่ามันมีปั๊มข้างเสื้อไหม แล้วก็มีอาการท่อดูดรั่วไหมท่อดูดรั่วก็คือมันจะดูดอากาศเข้าไปในปั๊ม ถ้าเกิดมันดูดอากาศเข้าไปในปั๊มแล้วเนี่ย มันก็จะวนอยู่เงี้ยมันจะมีอากาศอยู่ในระบบมันดังอยู่แล้วแคลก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 อย่างเงี้ยครับ ต้องลองเช็คนิดนึงเปิดฝาถังให้ได้ดูแล้วมีฟองอากาศไหมถ้ามีฟองอากาศต้องไล่เช็คให้ได้อากาศเข้าได้ยังไง นะครับ